จัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจขึ้นมาที่ โรงเรียนวัดพระรามเก้าเฉลิมพระเกียรตินะครับ ซึ่ง มีหน้าที่จะดูแล นักศึกษารามคำแหง และก็พี่น้องประชาชนที่ได้ชุมนุมอยู่ในพื้นที่ มหาวิทยาลัยรามคำแหง และก็ติดอยู่ใน มหาวิทยาลัย ทั้งคืนนะครับ ดูแลในแง่ของ การรักษาพยาบาลก็ดี หรือว่าในแง่ของน้ำอาหารนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็มาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ แต่จำนวนทั้งหมดคงประมาณ 1,000 คนด้วยกันนะครับ กรุงเทพมหานคร ในกรณีที่มีการชุมนุม หรือในกรณีที่มีเหตุการณ์ความไม่สงบนะครับ กรุงเทพมหานครมีภารกิจหลัก2ประการด้วยกันครับ ประการแรกคือลดผลกระทบ ซึ่งเกิดขึ้นจากการชุมนุมและเหตุการณ์ความไม่สงบดังกล่าว ผลกระทบในทุกด้านนะครับ แล้วก็ภารกิจที่2คือช่วยดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าครับ แล้วก็เราได้ปฏิบัติภารกิจ2ด้านนี้มาโดยตลอด และถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่ง เพราะว่าการดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนนั้นเป็นหน้าที่ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราได้ ร่วมมือกับรัฐบาล ร่วมมือกับสรสและเจ้าหน้าที่ตำรวจมาโดยตลอด จึงเป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับที่ได้เกิดเหตุร้ายขึ้น ในพื้นที่มหาวิทยาลัย รามคำแหงเมื่อคืนนี้ ผมคิดว่าที่มา ของวิกฤตการณ์ทางการเมืองครั้งนี้ พี่น้องประชาชนคงจะต้องถกเถียงกันไปอีกนาน ในเรื่องของ ว่าอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ที่ ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงและพื้นที่โดยรอบ เราคงจะต้องดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง กันต่อไป แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุด ชัดเจน ทั้งจากคำให้สัมภาษณ์ของท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง และ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ สิ่งที่ชัดเจนที่สุด คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่สามารถให้ความคุ้มครองแก่ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้ มีการทำร้าย พี่น้องประชาชนรวมถึงนักศึกษาที่อยู่ในพื้นที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเมื่อได้เกิดเหตุการณ์แล้ว ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ เดินทางไปให้ความคุ้มครองอย่างเพียงพอ ดังนั้นชัดเจนครับ ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้ให้ความคุ้มครองแก่พี่น้องประชาชน ตามอำนาจหน้าที่ของตนเป็นเรื่องที่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ผมขอเรียนอย่างนี้ครับ ว่ากรุงเทพมหานครได้ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมาโดยตลอด รวมถึง นับแต่ช่วงแรกของ การชุมนุม เมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ร่วมมือในทุกด้านครับ เพราะเราถือว่าเราเป็นหน่วยงานที่จำเป็นต้องร่วมมือกันครับ และผมก็ยังยืนยันครับว่าเมื่อเหตุการณ์นี้ ความไม่สงบนี้ได้สิ้นสุดลงกทมและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องร่วมมือกันต่อไปในการที่จะดูแลทุกสุข และความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน แต่ว่าในเมื่อเป็นที่ประจักษ์ ในเมื่อเป็นเรื่องที่ชัดเจนเป็นอย่างยิ่งว่าในเหตุการณ์ความไม่สงบครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจมิได้ให้ความคุ้มครองแก่พี่น้องประชาชนอย่างเพียงพอ ผมต้องทบทวนครับ ทบทวนมาตรการความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ต้องทบทวนครับ เพราะถือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ อย่างเพียงพอ มาตรการความร่วมมือใด ที่ จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนโดยตรงเราจะทำร่วมกับตำรวจต่อไปครับ แต่มาตรการใด ที่เป็นการสร้างความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชน ผมจะ ระงับครับยกเลิกครับ และมาตรการแรกที่จะยกเลิก คือการที่จะให้เทศกิจ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จุดสกัด 19 แห่ง ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนับแต่คืนนี้ครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้ขอครับ ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจำเป็นต้องมีจุดสกัด 19 จุด แต่เป็นห่วง ว่าถ้าไม่มีกันชน เจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะถูกพี่น้องประชาชน พูดจาอะไรที่ไม่ดีก็ตามหรือเป่านกหวีดใส่หรืออะไรก็ตาม จึงขอให้มีเจ้าหน้าที่เทศกิจ5 คนในทุกจุดซึ่งเราไม่มีพอครับแต่ผมให้ไป2 คนครับ2 คนต่อ1 จุดมาโดยตลอด ยกเลิกครับนับแต่คืนนี้ และผมจะทบทวนทุกมาตรการ ตราบใดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ปฏิบัติหน้าที่ของตนในการคุ้มครองพี่น้องประชาชน ผมจะต้องทบทวนอยู่ทุกวันครับ ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับในหลักการกทมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องร่วมมือกันครับ เพราะว่าหน่วยงานทั้งสองมีอำนาจหน้าที่และภารกิจที่เกี่ยวโยงกันอย่างแยกไม่ออกในหลายเรื่องด้วยกัน แต่ว่าหน้าที่ของผมในฐานะที่เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนกว่า1 ล้านคน ให้มาดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชน ผมผิดหวังในเจ้าหน้าที่ตำรวจ และในเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ผมมีสิทธิ์ที่จะทบทวนมาตรการต่างๆ ในการร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนโดยตรง ผมจะทำต่อไป แต่อะไรที่สร้างความเดือดร้อน หรือเป็นการกดขี่รังแกพี่น้องประชาชน ผมให้ยกเลิกทันทีครับ